ไอ้ปังยิงปัง
แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยยิงแล้ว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 
ปัง
เอ้ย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 
เอ๊ะ
ยิงยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงยิง
อุ้ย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 เจอเจอเจอ
ไปไปไปกินไปก่อนไปกิน
จ้าเอ๋หวัดดี
อ้า
เฮ้ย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 
เออเฮ้ยฉลามติดเกาะ
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจลูกพี่เจ
จุ๊บแจงสู้ๆ
โอเคพี่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อนไอ้ปังไอ้ปังเร็วๆ
จุ๊บแจงข้างหลังค่ะโอ้โห ฉลามหรือปลาซาดีนเนี่ยทำไมตัวมันยาวขนาดนั้น
เฮ้ยไว้
เอาล่ะถือปืนกันให้พร้อมเราจะไปรุยฉลามณบัดนี
โบงโบง
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยจะตกเรือจะตกเรือ
ตกแล้วอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จุ๊บแจงขับ เออเดี๋ยวเพิ่ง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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอาเอาเอาหนูอ่ะหนูอ่ะ
ไปเอา banana boat ไปด้วยดิเดี๋ยวฉันไปนั่ง banana boat ข้างหลัง
อ๋อ
เฮ้ยฉลาม
อุ้ยฉลาม
มา
มาแล้ว
มาโอ้
แล้ว
จูดุน จูดุน
จุ๊บแจงไหวไหม
จูดุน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 
โอ้โห ไหว ปังเร็วปัง
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
ปังเร็ว
อย่าเพิ่งไปไปอย่าอยู่ข้างหลัง
พี่แป้งเร็วๆดิ
โบงโบ
โอเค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 ยัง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 ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
โบงโบง
ฉลามกำลังมาฉลามกำลังมาแล้ว
เร็วกว่านี้
ทำไมมันขึ้นยากจัง โอเคโอเคมาแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วครับ
โอเค จุ๊บแจงแล้ว
โบงโบง
เฮ้ยหลามหลามหลาม
ยิงมันยิง
โบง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  โบงโบงโบง
เอาล่ะถึงเวลาการยิงฉลามอย่าทำคอยอย่าทำคอยไม่
ไปจุ๊บแจงขับไป
เฮ้ยจะขับแล้ว
ทำคอยอยู่แล้วทำแบบแรงๆทำแบบแรงๆ
เอานี่มา ดับยามไหม
เฮ้ยเอ้ยฉลามฉลามตื่นขึ้นมาพวกเราพวกเรา
เอ้ยโบงโบง
จุ๊บแจงขับหนีฉลามทำไมแจง
โอเคโอเคเดี๋ยวขับไปหา
เข้าหาฉลามเลยพวกเราพร้อมลุย
เออ
ยิงมัน
โอ้โห
โบงโบง
ยิง
ดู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 หน้ามันดูหน้ามัน
โบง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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยจุ๊บแจงหนีจุ๊บแจงหนีจุ๊บแจงหนี
โอเคหนีกันเลยว้าว
เฮ้ยทำไมมันมันยึกยักยึกยักอยู่ตรงนั้นน่ะมันยึกยักยึกยักอย่างเดียวเลยเฮ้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 ยกูดูมาหน้าหน้าโบทข้างหลังด้วยหน้าโบทม้วน
เอาจะชน
แป๊บนึงแป๊บ
เฮ้ยหลาม
มี
นึง
หลามหลาม
มีมี
พี่เอาเดียวเดียว
เฮ้ยหลาม
บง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 
ดิ พี่เอาพี่เอาเร็วเร็วเออ
บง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 
เอาไอ้เป็ดนี่ด้วยไอ้เป็ดเนี่ยเอาเป็ดด้วยวะ
โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เป็ดพวกเราเป็ดพวกเรา
ตกเรือเลยไอ้ตัวบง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 
พวกเราเป็นพวกเรา
โอ๊ย
โอ้ยเฮ้ยโอ้
ฉลามตาย
มา
ใครจะขับใครจะขับ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาเจอหน้ากับฉลามเมกะโรดอนตัวยักษ์และตอนนี้ฉัน
เฮ้ย
ไอ้ปังขับ
เอาเรือ banana boat มา
ขับเอง
ไอ้ปัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอพี่กิตด้วย
คุณไม่รอผมนะ
มาแล้วพี่อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย
หลาม
แล้วโอ
เมกะโรดอนออกมา
เออมาแล
้
แล้
้
ว
ว
โอ้โหตัวมันอย่างใหญ่เลยพี่กิตระวังตัวด้วยนะ
เอ้ย ไปแล้ว
ไอ้
ทุกคนถือปืนกันอย่างครบครันไป
หลามอยู่ขวามือ
เราต้องหาพิกัดเมกะโลดอนก่อนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะไหน
อยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่ฝั่งซ้ายมือ วีนวีนวีน
เอาดิ
ซ้ายมือซ้ายมือ
วี
ซ้ายมือ
น
เฮ้ยมันกัดมันกัดเรือมันกัดเรือ
เฮ้ยโหเรือพัง
โอ้โหเรือขาด
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่า
เลยเรือขาด เรือขาด
มัน
มันเลย
แล้ว
ขยี้ มันขยี้
พี่กินแล้วอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมามันตาม
มามาตามมาแล้ว
พี่กิตมันตาม ข้างหลังเลยข้างหลังเลย
พี่ เออโถ่เอ้ย
เอา ผมอยู่บนหน้า boat คนเดียว
ถ้าเกิดว่า banana boat ของเราใช้ไม่สำเร็จอ่ะเราใช้เป็นไททานิกดีปะล่ะ
เออก็ได้นะ
อุ้ย <laughs>
คนรอดตั้งสามคน
นายรู้ไหมว่าเรือไททานิกราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
เก้าพัน Robux
โอ้โห
โอ้
โห
อืมเดี๋ยวฉันจะจัดการเองไม่ต้องห่วงเพื่อนนายจะปลอดภัย เอาล่ะเดี๋ยวฉันขอเตรียมเรือแป๊บหนึ่งขอไปคุยกับนายท่าเรือก่อนว่าจะเอาเรือไททานิกจอดได้หรือเปล่า
เฮ้ยใครจะเป็นฉลามอ่ะไม่เอานะ
ไม่ใช่ฉันนะไม่เอาไม่เอาฉัน
และคนที่ได้เป็นฉลามนั่นก็คือ
เฮ้ย เอาไม่
งั้นพวกเราเอาเรือเป็ดดีไหม
เอาเรือเป็ดดีกว่า
มา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชวนเดี๋ยวพี่ชวนเดี๋ยวพี่ชวน
แป๊บนึงเอาเรือเป็นดีไหมยังกากอะ
เอาเรือเป็ดแล้วกัน
มาเรามีเรือของเรา
ไม่ ทำไมฉันไม่เป็น
อ๋อเธอกำลังจะทำตัวเทพทร
Oh no Oh no ฉันไม่ยอมเด็ดขาดฉันไม่อยากเป็นฉลาม
ู
ยิง
ไปใครขับใครขับ
พี่กิตครับ
มาแล้วฉลามมาแล้วโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยฉลามกระดูกอุ้ย
ฉลามกระดูก
โหฉลามโคตรเท่
เดี๋ยวนะเราทำไมเลือดฉลามฉันไม่ขึ้นอ่ะเอามาแล้วขอดูหน่อยเอ๊ะมีคนอยู่ตรงนั้นฉันเห็นสัญญาณบางอย่าง
เฮ้ย เขาอยู่ไหน
ดูดิเขาอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อืดเหม็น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 เหม็
นั่นดิ
เฮ้ยเหมือนเขาจะมาว่ะ
น
ทางไหนทางไหนทางไหน
อ๋อ งับหนึ่งบทเพลงหนึ่งบทเพ
มีคนตายแล้วมี
ไหนอะ
ลง
คนตายแล้ว
ไปกำจัด
เฮ้ย
นู่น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 หลังหลังหลัง่
เรือไปแล้วหนึ งตอนนี้ฉันกำลังหาอยู่น่าจะมีคนอยู่แถวนี้อยู่นะ
เฮ้ยหลามอยู่ไหนหลามดูกหลามดูก
เฮ้ยฉันเจอฉันเจออีกตัวหนึ่งฉันเจออีกตัวหนึ่งอืมกลิ่นมันจะหอมหวานเหลือเกินมี
เฮ้ย
ไม่มีสัญญาณ
คนดำน้ำมีคนดำน้ำรอฆ่าฉันอยู่ด้วยพระเจ้าช่วยขอขอแซะโขดหินสักหน่อย
นั่นตรงนั้นตรงนั้นต้องตรงนั้น
ไหนอะ
เฮ้
แน่ๆ
เฮ้ยขอโชว์ตัวให้ดูหนึ่งบทเพลงงาม
ดูดิดูดิ
ไอ้เรื่องทางโน้นทางซ้ายทางซ้ายทางขวาขวาขวา
ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง
ขวา
ไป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 พี่เจ๊เพื่อน
ยิง
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มันเจ็บมันเจ็บอย่าเล่นแรงไอ้น้องเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เราต้องตายฟรี
เฮ้ย
เดี๋ยวจะโดนโป้ง
ดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อต้องโดนงาบยังไงล่ะไอ้น้อง งาบ
เฮ้ยเขางาบคันไหนน่ะงาบตรงนู้น
เออนู่นนู่นโอ้โหอยู่อย่างไกลอ่ะเขาอยู่ตรงริมเลยพี่กิตเร็ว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 
จืดึน จืดึน
กำลังไป
จืดึ
ไม่มีใครเอา
อยู่กำลังไปอยู่
นจืดึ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 น
เขาลงเลยอ่ะ
รา ฉันมองหาสัญญาณพวกแกไม่เห็นเลยเอ้ยเจอเจอ
เฮ้ยเหมือนเขาจะเอาว่ะเหมือนเขาจะเอาว่ะพี่กิต
เขาเจออะไร เฮ้ย
เอ
ดูตัวเขาดิ
ได้ไงได้
ไหน
อมีคนอยู่มีเอ้ยเอ้
ไหนไหน
นี่ไง
ยใครยิงใครยิง
นี่ไงยิงเลย
ยิงยิง
อุ้ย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 เจอเจอเจอ
ไปไปไปกินไปก่อนไปกิน
จ้าเอ๋หวัดดี
อ้า
เฮ้ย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 
เออการข่มขันคู่ต่อสู้เล็กน้อยแต่โทษทีนะฉันขอ
เฮ้ยเขาตามมาพี่กิต
ฉันขอกินกินชาวบ้านชาวเมืองแถวนี้ก่อน
เขากินตรงไหนอ่ะ
ไม่เอามานี่เลย
สง่ำสง่ำสง่ำ
นู่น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 
อุ้ยมีเศษสมองเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ยเฮ้ยมีคนยิงฉัน
นู่นเขาอยู่กับชาวบ้าน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเบยพลสไนพลสไน
ไอ้ปังยิงปัง
แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยยิงแล้ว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 
ปัง
เอ้ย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 
เฮ้ยพวกแก ไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเลยใช่ไหม
ไม่เห็น
งั้นก็ขออนุญาตงาม
อะไร
เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อะไ
เอ้
ไม่ใช่เรา
ร
ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แกเหรอ นั่นน่ะใครนะฉันกินใครไปนั่นน่ะ อร่อยเลย
เฮ้ยยิงยิงเดียวยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เอ้ยยิงด้วย
เฮ้ยเร็วพี่จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยเลือดหายอย่างเยอะเลือดหายอย่างเยอะ
ไปไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
กลับไปพี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
วนกลับไปพี่วนกลับไป
อย่าบอกนะว่าพวกแกคือเรือเป็ดอะ
ใช่แล้วเรือเป็ด
ใช่ เอาอันนี้
ยิงยิงยิง
เฮ้ย
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เราเราลองปลอมตัวเป็นขยะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เราลองปลอมตัวเป็นขยะเราปลอมตัวเป็นขยะ
ปังรอพี่ด้วยปัง
นี่ก่อนนี่ก่อน
เร็วปังเรือกระจายแล้วเร็วเราต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนึง
เฮ้ยที่หมุนหมุนเนี่ย
เร็วเฮ้ยรอดเลยปังเรารอดแล้ว
เอ้ยโอ้คุณกลับ ก็หาคุณกลับหัวยิงอยู่ใต้น้ำอ่ะ
โอ้ย
แล้วชนะวิ่ง
ไปเลยบึนบึน
เอาไม่
ปังมันนั่งตรงไหนอะ
ไม่นะพี่กิต
นั่งไม่ดิ ปังมันนั่งไม่ได้อะ
เราไม่ได้เล่นด้วยซ้ำว
เออ อุ้ย
โอ้ยฉิลาม
อุ้ยนี่มันฉลามเพรียว
ฉลามเหี่ยวฉลามเหี่ยวไอ้ปัง
พี่ขับดิพี่
ไอ้ปัง ขึ้นมา
พี่ขับดิพี่หางเสือพี่ขับดิพี่ไปไป
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยปังยิงยิงยิง
ฉลามฉลามมาให้เราดูต่อหน้าเลยดูดิ
ฉลามแบบเอาหัวปักดินเอาหัวปักดินอยู่ฉลามหัวปักดินอยู่
เฮ้ยฉลามติดเกาะ Jubjang สู้ๆ
เฮ้ยพี่เจลูกพี่เจ
โอเคพี่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อนไอ้ปังไอ้ปังเร็วๆ
Jubjang ข้างหลังเขาโอ้โห ฉลามหรือปลาซาดีนเนี่ยทำไมตัวมันยาวขนาดนั้น
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
เออ
อย่าบอกนะว่า สุมณีตาย
ตายคู่เลย
มาเราจะไปเรือสำรวจนะครับ เดี๋ยวฉันจะส่งนายลงไปดูสภาพฉลามด้านล่างนะว่า
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
ฉันบอกเลยนะว่าเรือฉันน่ะชนะ
เรืออะไรอ่ะ
ใช่พวกเราชนะแน่นอน
ชนะเรื่องความฟุ้งฟริ้งอ่ะ
แสดงว่านายต้องเป็นเรือขนมหวานแน่นอน
เรือได้เรือโพนี่มาเหรอ
ใช่
อืมใช่แล้ว
เราเป็นยูนิคอร์น
ไปแป้งเดี๋ยวพี่
เอาแล้ว
จะจะไปยังไงอ่ะ
ปังขับเลยปัง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาแล้ว
เอาละพี่กิตนะฉันกดลงนะ
อ่าลงเลย
ฮึบ อ่า
ขับยังไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้หลามมาแล้ว
ตอนนี้ หลามน้อยมาแล
ขับยังไง้
วพี่กิตได้ถูกหย่อนลงไปในเรือ
นี่แหละปังไปเลย
และฉันกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อที่จะพาพี่กิตไปชมฉลาม
เออ
นู่นนู่นพี่จ้าเฮ้ยมันมันมันเห็นเรามันเห็นเราพี่มันเห็นเรา
โอ้โหเรือเรือเรามันฟุ้งฟิ้งขนาดนี้มันไม่เห็นก็แปลกแล้วเอามาดิปังยิง
เฮ้ยพี่กิตข้างหลังพี่กิตข้างหลังพี่กิตนะพี่กิต
พี่จ้ายิงยิงยิง
พี่กิตตายไปเนี่ยพี่กิต
ไม่ตายพี่อยู่ในพี่อยู่ในกรง
วืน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 
โอเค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  เฮ้ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โหฉันตาย
ปังฉันบอกแล้วเรือเราเทพเรือเขาแตกแล้วปัง
ตายแล้ว
พวกเราขับเคลื่อนด้วยสายรุ้งพี่ เฮ้ยเฮ้ย เจ๊แป้งมาแล้ว
พี่แป้งขึ้นเรือเร็วพี่แป้งมาเร็ว
ตายแล้ว
เฮ้ยมาแล้วชนะมาแล้ว
ว้าย ไอ้ปั
เอ้ย
ไอ้ปังหนีไปก่อน
มันเอาคีบเราไหมเราเอาคีบเราไปแต่เราต้องไม่ยอมให้มันเอาทั้งหมดของเราไป เออ
ไอ้ปัง
มาอย่ากัด
เฮ้ย
ฉันยิงมันอยู่ฉันยิงมันอยู่ไอ้ปัง
ยิงมันเลยพี่ยิงมันยิงมัน
แล้ว แล้วเหลืออยู่ข้างเดียว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ปัง ไอ้ปัง
Jubjang ยังรอด Jubjang ยังรอด
ปัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเลยขาข้างเดียว
เฮ้ยปางปางเหลือขาข้างนึงปางเหลือ
เอ้ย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 ไม่ยอม
ปางเหลือขาข้างเดียว
ปาใช้ขาข้างเดียวให้เป็นประโยชน์
ไม่ยอม
เออ
ลุยเลย
ไม่ยอมไม่ยอมอย่าทำพี่ฉัน
จุ๊บแจงไม่ยอมลงจากซากเรือ
ฉันจะไม่ยอมลงฉันลงฉันก็ตายเอาไอ้ปังไปเลยเอาไอ้ปังไป
ไอ้ไอ้ปาไม่ยอมไอ้ปามาแล้วดึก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 
ไอ้ปังยืนได้มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว คนละข้างคนละข้างเออถ่วง balance ทำตัวให้กลมกลืนเราเป็นเสาเราเป็นเสากลางทะเลปังมองไว้อยู่ไหนวะ
โอเคพี่ ถ้าเห็นมันเมื่อไหร่เรายิงเลยนะ
โอเคเฮ้ยมันมีเรืออยู่มันมีเรืออยู่มากระโดดดิขอความช่วยเหลือเขาดิฉันส่งสัญญาณก่อน
ช่วยด้วย
ส่งสัญญาณบอกเขาช่วยด้วย มารับด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นปางแล้ว
มันมาแล้วพี่จ้ามันมาแล้ว
เฮ้ยฉันยิงฉันยิงมันฉันยิง
ไม่เห็นค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
มัน
มากับ Jubjang ที่อยู่บนห่วงยางเป็ด
มาดิ มา มามา
เฮ้ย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 
พี่จ้า
เฮ้ยกูจะฆ่ามันได้เหรอ
ไอ้ปังไปไหนวะ
ไม่ต้องห่วงปังปังเป็น Shark Slayer มาดิมา
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตอนนี้ฉลามฉลาม
มาดิ
เฮ้ยฉลาม
กำลังมุดไปใต้ดินและดูเหมือนว่ามันจะทำการเจาะพิกัดของปางเขามันวนมันวนกลับมามันวนกลับมาแล้วมันวนกลับมาแล้ว
มา
ไหนไหนไหน
มาเลย
อยู่ไหนวะ
รอแล้ว
รอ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 มันไปหาอาหารกินอยู่เฮ้ยมันทิ้งพวกแก
มาดิ
เฮ้ยมันสิบ
มันบอกพวกแกเก่งเกิน
ทำไมอะ
แปดวิเองไอ้ปัง
ไป
มาด
ฉลาม
หกวิ
หก
ิ
เร็วๆยิงมันให้ตาย
ห้า สี่
ไม่อยู่อ่ะ
สาม สองหนึ่ง
โอ้
โหฉลาม
ฉลามหนีสำเร
ย
ฉลามมันก็ลัวดิโหเอ้ย
จ